เริ่มซ่อมบำรุงครับ กำลังทำการสีบำรุง รถเกี่ยว โอ๊ตเจริญการช่างเราใกล้จะได้ออกงานแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่มีแต่กี่ฝุ่น ทำการล้างทำการ เช็ดปัดถูครับหมอแบต ใส่ไว้แล้ว อันนี้กำลังเดี๋ยวไปหา <laughs> เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์มาทำการแต่งครับจอดไว้จนฝุ่นเต็มหมดเลยพี่น้อง แบตเตอรี่ก็ หัว ไปไว้เลย หัวมัน จะทำการรอคือเก่านะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ นี่เบิ้งขัวเบิ้งขัวเบิ้งขัวขัวแบบบ่งามเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้มันงามๆให้เบิ้ง ความสีงามบ่นะครับเอาแบบ คือกันก็ออกจาก ออกจากไอ้ โรงงานใหม่ๆปุ้ย <laughs> อ้าวเดี๋ยวก็หาติดตามกับพี่น้องว่าสีงามส่ำใดนะครับอุปกรณ์ก็ตามตามที่เคยเอาให้เบิ้งนะครับตามที่เคยเอาให้เบิ้งหนึ่งนะครับปอก ปอกอันนี้ ปอกขัวลบครับสำคัญ แล้วก็สายไฟ อันนี้ก็ใส่กลางฐานไฟฉายคือเก่า แล้วก็ตะกั่วครับนี่ตะกั่วตัดไว้แล้วเรียบร้อย ตะกั่วตัดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีดินเหนียว เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดแต่งมองนี้ออกก่อน ตอนนี้ทำการ เก็บรายละเอียดครับ
ว่ามันกินไหนบ่มันใส่ได้อยู่เด้
ออกแล้วเรียบร้อย
มันมีตัวใส่ได้อยู่
เก็บรายละเอียดออกแล้วเรียบร้อยนะครับเหลือ จะทำการมานี่ ปั๊บอันนี้ขั้วลบนะครับขั้วลบมันจะน้อย น้อยกว่าขั้วบวก เจ็บหมดแล้วนี่
ขวดขาวข่อยบ่อยากได้เด้ออ้ายเพิ่นว่า
มาแล้ว เอาใส่เรียบร้อยครับสายไฟ สายไฟสายพื้นนะครับ ขีดินเหนียวก็เรียบร้อยแล้ว เหลือทำการจี้ ไว้ก็ได้ อ้าวนะครับกำลังทำการกัน
ใส่บ่อย
โอ้ยจี้ได้อยู่ มันก็จะแดง แดงลงไปเรื่อยๆ
กินเหล้าขาวก็มีโคก
อืมโคครับ มันแย่บ่ขาด
มันแจ้ว่าขาดแต่ว่าน้ำเขาก็หัว ขึ้นตา
เอาก็แข็งกูบ่มาตัวละเนาะ
ขึ้นกระซา
ใส่เข้าไปเรื่อยครับ
อีกยังสิตาอีกอยู่นี่แนวอันดินมันบวมมันดินเขาไหม
จอนี่ได้เอื่อยมันจะมาเฮ็ดเฮียนมันจะเอาดินขอมาอยู่มันบ่มามันบ่แรงก็
นั่นล่ะพออีว่าใบแรกๆเอาเขาอยู่
โอ้ ลุกลุกลุก
มันแนวเขา
เอาแม่ไปช่วยครับ
ฮะ
ที่เป็นแม่สาวเนี่ย ที่นี่
ผู้ว่าแล้วสิมาอยู่นี่สิมาเฮียนมาสร้างออก
อืมพุทธทางมา พุทธทางอยู่มา
มันว่ามันสิเอาอยู่มันว่าจะร้อยรถ
ใส่จะหน่อยครับ
แต่สิพ่อข้างหน้าหื้อก็ว่าอยู่
เดี๋ยวเขา
ใส่ไปเรื่อยๆโอ้ไฟแห้งดีครับ
กอกงัวอยู่ สองโหลดเพราะว่ามันหันมันเขาว่าท่านไอ้จอมัน มันบ่มาเอาขี้งัวออกให้
แจ๋ว สีงามบ่หารุ่นเอาครับ
ตาบ่ถือว่ามันสิเอา
หารุ่นเอาว่าสีงามบ่งาม
จักโหลด อันนี้จออันเอาขี้งัวออก
ก็
ว่ามันสาเว้ย ที่มันกำลังเขา
เอาลองเอาไปทดลองเฮ็ดครับ ก็เป็นคลิปที่สองแหละที่เฮ็ดให้เบิ่ง
แต่ว่านี่เราบ่
พลคนก็จะมีสูตรหลายสูตรครับมีหลายสูตรในการหลอม พวกมาแบตแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดแบบนี้นะครับง่ายดีพลคนก็เอาค่ารถเลย
ปั่นหูขึ้นแล้วจบ
เหลือแต่นะครับ ผลลัพธ์มันก็ซ้ำกันนั่นแหละ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับ <laughs> ห้าบวกห้าเท่ากับสิบหกบวกสี่ก็เท่ากับสิบคือเก่านะครับ เหลือแต่ผู้มัก เอาเดี๋ยวสิเอาล่องมาใส่โอ๊ตเจริญการช่างครับผมสิติดบ่นะครับหัวมันรวมครับ ถอดเรียบร้อยครับ ถอดเรียบร้อยนี่เบิ่งผลงานครับปาดว่ามันออกจากโรงงานใหม่ แจ๋วเลย
ไปไปบ่ต้องมาบ่ต้องมา
<laughs> นี่ได้ขัวใหม่เลยครับ
บ่มา
แจ๋ว
ย่างอยู่ก่อน
เอา เอาอีกวันนั้น
อีกจักหน่อยบ่ไอ้นี่
เอาบ่ตัวมันตัวบ่ได้
บาท
จัดให้
เบิ่ง
ไม่มีปัญหา เอาขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับเจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ หน่วยนี้ก็ได้ขัวไม่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปใส่โอ๊ตเจริญการช่างเขา โชคดีไม่ใช่ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ